สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ fonfinnn channel วันนี้พบกับฝนอีกแล้วฝนพาทุกคนมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุม ไหนขอดูป้ายหน่อย เพราะว่าวันนี้เรามางานปฐมนิเทศของนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองห้าหกแปด แล้วตอนนี้จะพาทุกคนไปชมรอบๆกันนะคะ จะพาไปดูบรรยากาศไปกันเลย ทุกคนแล้วตอนนี้เราก็กินข้าวอิ่มแล้วกำลังจะพาแม่ไปนั่งรอที่ ห้องรอผู้ปกครองนี่ไงมีโซฟา นี่จะพาคุณแม่เข้าไปนั่งเล่นกันนะคะ ไหนนี้นี่ไงแม่ประตูเข้านะ <laughs> นี่ให้คุณแม่เปิดประตูค่ะคุณลูกจะเดินตาม คนตอนนี้ฝนจะพาทุกคนไปดูฟู้ดทรัคของมอศรีปทุมสำหรับการปฐมนิเทศน้องใหม่นะคะ เพราะว่า เขาจะให้อาหารฟรีสำหรับน้องใหม่ด้วยค่ะ อืม ขอบคุณค่ะ ทุกคนสำหรับวันนี้ฝนก็ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ให้ฝนด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย